สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 ก่อนเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ วันนี้เวลา 9 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2567 โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวน 2 คนและมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 1,632 คน สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเป็นสถาบันสรรสร้างปัญญาของสังคมและสร้างผู้นำเพื่อไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับสากลด้วย3สร้างคือสร้างปัญญาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนสร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลงในอนาคตและสร้างคุณประโยชน์ให้ชุมชนและสังคมโดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์และก้าวหน้าไปได้ด้วยดี โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทุกคนได้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่าตนเองมีความรู้ความสามารถและบรรลุผลสำเร็จทางการเรียนรู้ตามที่ตั้งใจไว้ในโอกาสที่แต่ละคนได้รับปริญญาเป็นเครื่องรับรองความสำเร็จดังกล่าวและจะนำความรู้ความสามารถไปใช้ประกอบกิจการงานในภายภาคหน้า ข้าพเจ้าจึงขอฝากข้อคิดดังที่ได้เคยกล่าวไว้ในที่ประชุมนี้ครั้งหนึ่งว่า การทำงานกับการศึกษาเล่าเรียนนั้นมีปัจจัยสำคัญที่มีได้แตกต่างกันนักคือต้องอาศัยความมีระเบียบวินัยทั้งในการคิดการปฏิบัติและการร่วมงานกับผู้อื่นในการทำงานใดก็ตามเมื่อทำอย่างมีระเบียบวินัยงานก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นเป็นขั้นเป็นตอน และหากมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะสามารถปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องตรงจุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานพัฒนาซึ่งโดยธรรมชาติเป็นงานที่ต้องทำร่วมกันหลายคนหลายฝ่ายระเบียบวินัยจึงสำคัญอย่างมากผู้สำเร็จการศึกษาทุกคนจะได้ปฏิบัติงานพัฒนาต่อไปจึงควรสร้างสมอบรมระเบียบวินัยในตนให้ยิ่งเจริญขึ้นอยู่เสมอ เวลา 16 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 409 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มกราคม 2568 โดยมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกประจำปี 2568 ณ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ อีกทั้งจะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์มะเร็งแห่งชาติสิงคโปร์ และจะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาอักษรศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ณ ทำเนียบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ นอกจากนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลอเรนซ์ วองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสาธารณรัฐสิงคโปร์ รวมทั้งรองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ รัฐมนตรีอาวุโสและรัฐมนตรีประสานงานด้านความมั่นคงแห่งชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์ตลอดจนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้ที่โรงเรียนบ้านเด่นชาติอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นักเรียนครูผู้ปฏิบัติงานโรงเรียนบ้านเด่นชาติและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเบี้ย จากนั้นติดตามการดำเนินงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโดยสำนักงานกปร.ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนกิจกรรมโรงเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า มอบเมล็ดพันธุ์ รวมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้ เรื่องการเพาะปลูกพืช การประมงและปศุสัตว์ ตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมฝึกอบรม ในช่วงบ่ายที่กองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมือง ด้านสปป.ลาว องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้านความมั่นคงจำนวน 93 ชุด ประกอบด้วย ฐานปฏิบัติการกฤษพานุ กองร้อยทหารพรานที่ 3204 อำเภอบ่อเบี้ย ฐานปฏิบัติการสถาพร หมวดตำรวจตระเวนชายแดนที่ 3144 บ้านบ่อเบี้ย อำเภอบ้านโคก และกองบังคับการควบคุมกองกำลังผาเมือง ด้านสปป.ลาว จากนั้นองคมนตรีได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงาน สร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานป้องกันประเทศชาติต่อไป สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ 8 มกราคม 2568 เป็นวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7-9 มกราคม 2568 และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิ ระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรม ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา วันที่ 8 มกราคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ บันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนา ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม เวลา 8 นาฬิกา ถึงวันที่ 9 มกราคม 2568 เวลา 8 นาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ดิฉันธนาสร อมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ